ฮัลโหลสวัสดีครับคุณผู้ชมครับ อยู่กับ Ken ที่ Gear Up ครับ และวันนี้เราอยู่กับ Minor Change ของ Nissan Navara ครับ คันที่ทุกคนเห็นอยู่ตรงนี้ครับ คือ Pro โฟร์ เอ็กซ์ นะ ต้องบอกว่าใน Model Year สองพันยี่สิบสี่ ครับ Minor Change ครั้งนี้ ข้างนอกเนี่ยเปลี่ยนไปก็คือตัวเสาอากาศนะครับที่เปลี่ยนเป็น Shark Fin Antenna หลักๆ คือการเปลี่ยนภายในนะที่หลายคนรอที่ผมเองก็รอเหมือนกันแต่ว่ารอจนขี้เกียจรอแล้วนะครับ ก็คือการเปลี่ยนนะครับแดชบอร์ดคอนโซลกลางทั้งหมดเนี่ยหน้าจอเรือนไมล์ต่างๆ ให้เหมือนกับใน Nissan Terra ไม่ดูเชยอีกต่อไปแล้ว หลายคนที่เคยบ่นว่าภายในเขาเชย วันนี้เปลี่ยนใหม่ให้เหมือน Terra แล้วก็จะดูโดดเด่นขึ้นนะครับ แล้วก็เครื่องยนต์ของเขาก็จะผ่านมาตรฐานไอเสีย Euro ไฟว์ ด้วยมีการเพิ่มตัว ดี เอฟ พี เข้ามานะครับการเปลี่ยนแปลงในทุกรุ่นย่อยเนี่ยจะเหมือนกันทั้งหมดนะครับยกเว้นรุ่นเดียวคือหัวเดี่ยว จะไม่มีการปรับเปลี่ยนดีไซน์ภายในอะไรเหมือนกับรุ่นอื่นๆครับแล้วเดี๋ยววันนี้เราพาชมรายละเอียดของ Pro โฟร์ เอ็กซ์ กันแล้วเดี๋ยวพาไปดูรุ่นอื่นๆด้วยครับ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับใน Pro โฟร์ เอ็กซ์ คันนี้แล้วก็ หนึ่งล้านสี่หมื่นห้าพัน บาทใน Pro ทู เอ็กซ์ นะครับแตกต่างกันก็คือขับเคลื่อน สอง ล้อกับขับเคลื่อน สี่ ล้อนั่นเองนะครับดีไซน์กระจังหน้าแบบ interlock นะลักษณะเหมือนกับ Nissan Frontier ยังคงใช้ดีไซน์แบบเดิมนะครับฟรอนต์นิสสันการตกแต่งที่เป็นสีส้มลาวาแบบนี้เหมือนเดิมทุกประการนะครับไฟหน้าที่เป็น แอล อี ดี Quad Eye นะครับ Daytime Running Light รูปตัว C ดีไซน์โดดเด่นเหมือนเดิมนะครับแต่ว่า Minor Change แล้วไฟเลี้ยวก็ยังเป็นหลอดไส้ฮาโลเจนอยู่ดีที่ด้านหน้าครับ ล้อแม็กครับดีไซน์เรียกได้ว่าไม่มีอะไรให้หวือหวานะครับฟอนต์โลโก้นิสสันสีส้มเหมือนเดิมครับ สองห้าห้าทับหกห้า อาร์ สิบเจ็ด นะครับติดยางมาเป็น Geolanda All Terrain นะครับของ Yokohama จี ศูนย์ หนึ่ง ห้า ยางก็จะเป็นเน้น แบบว่า on road เป็นหลักนะครับแต่ก็มีดอกให้พอลุยๆได้ในระดับหนึ่งช่วงล่างเนาะด้านหน้าก็เป็น double wishbone อยู่แล้วด้านหลังก็เป็นแหนบสปริงนะครับการเก็บงานเนี่ยของ Nissan Navara คือดีมาแต่ไหนแต่ไรแล้วนะครับในซุ้มล้อของเขาเนี่ยจะเป็นงานพลาสติกหมดเลยนะ นี่เห็นไหม เป็นพลาสติกแบบนี้หมดเลย เก็บงานดีนะครับแล้วก็ชิ้นการตกแต่งที่ด้านข้างของตัวรถเนี่ยก็จะเป็นสีส้มลาวาแบบนี้นะครับรวมถึงที่กระจกข้างที่เป็นสีดำที่ทุกคนเห็นอยู่จะมีในเรื่องของกล้องรอบคันติดตั้งมาให้นะครับ Around View Monitor นะครับ with Moving Object Detection นะครับเวลาที่มีคนเดินผ่านรอบคันนะครับหรือว่ามีรถเข้ามาในบริเวณตัวรถเนี่ยก็จะมีการแจ้งเตือนมาด้วยเสาอากาศของเขานะครับปรับเปลี่ยนมาใหม่จะเป็น Shark Fin Antenna เป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับจริงๆน่าจะเป็นสีดำหรือเปล่าคอมเมนต์บอกกันได้ล้าวแหลกหลังคาเป็นสีดำแบบนี้นะครับแล้วก็ตัวบันไดข้างมือเปิดประตูของเขาก็เป็นสีดำเช่นเดียวกันนะครับอย่างหนึ่งที่ต้องบอกกันคือบริเวณเสาบีตรงนี้ครับ ไม่ใช่ชิ้นพลาสติกนะ เป็นสติกเกอร์นะครับ ด้านท้ายนะครับมาพร้อมเซ็นเซอร์กระยะแล้วอย่างหนึ่งที่ดีคือบันไดของ Navara นะครับเขาจะมีไฟ แอล อี ดี บริเวณนี้ ส่องตรงบันไดนะครับทำให้มองเห็นเวลากลางคืนดีไซน์ไฟท้ายครับเป็นเหมือนเดิมคือ แอล อี ดี Light Guide นะครับแบบนี้ทูบแบบนี้นะแต่ว่าจะเห็นว่าเนี่ยครับ ยังมี สอง จุดที่เป็นหลอดไส้อยู่คือบริเวณไฟเลี้ยวกับบริเวณไฟถอยหลังเนี่ย Multi Reflector Halogen เหมือนเดิมแล้วก็ตัวฝาท้ายด้านหลังเลยครับ มีนะเห็นไหมคานรับตรงนี้นะครับที่เป็น Easy Lift ทำให้ มันยกเบามือมาก นี่ อ่านึกว่าฟิตเนส ด้านหลังอาจจะยังไม่เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนมากนักนะครับแต่ว่าตัวเบาะเนี่ยก็ดีไซน์สวยเหมือนเดิมแหละนะครับแล้วก็ที่เท้าแขนลอยตัวแบบนี้วางแก้วได้สองตำแหน่งนะครับบริเวณตรงกลางตรงนี้นะจะมีช่องจ่ายไฟทั้ง ยู เอส บี ซี แล้วก็ ยู เอส บี เอ มาให้แบบนี้หลายคนน่าจะชอบใช่ไหมเพราะว่าสะดวกเลยมีทั้งสองหัวนะครับมีแอร์ตอนหลังมาให้แล้วก็จุดหนึ่งที่ผมชอบมากๆในรถยนต์ของนิสสันคือพรมของเขาที่เป็นพรมยางนะครับแบบนี้ กับตีนตุ๊กแกแล้วก็หมุดเนี่ยอันนี้ดีไซน์ดีสวยมากๆนะครับช่องเก็บเอกสารด้านหลังมีครบทั้งสองตำแหน่งนะครับฝ้าภายในห้องโดยสารเป็นในสีเทาโทนสว่างอันนี้ดีมากๆครับนี่คือหลักใหญ่ใจความของการเปลี่ยนแปลงใน สองพันยี่สิบสี่ nissan navara ตั้งแต่ Pro Series นะครับลงไปถึง King Cab Caliber ซึ่งเดี๋ยวเราพาไปดูกันทั้ง Black Edition นะครับทั้งตัว King Cab ด้วยนะ เป็นไง อันนี้คือสิ่งที่หลายคนอยากได้ตั้งแต่แรกและควรใส่มาให้ตั้งแต่แรกนะครับการใช้ดีไซน์ภายในแบบเดียวกับ Nissan Terra น่าจะปรับเปลี่ยนมาตั้งนานแล้วแต่ว่าในวันนี้ก็เปลี่ยนให้แล้วอาจจะช้าสักนิดหนึ่งนะครับจะเห็นว่าดีไซน์ของแผงแดชบอร์ดด้านบนเนี่ยที่เป็นพลาสติกขึ้นรูปของเขาเนี่ยจะมาในแนวนอนแบบนี้เลยไม่ปูดไม่โปนแล้วนะดูสวยขึ้นเยอะเลยนะครับแล้วก็ในเรื่องของหน้าจอเนี่ยจะได้หน้าจอแบบ Nissan Terra เลยคือ เก้า นิ้วขนาดใหญ่นะครับใหญ่มากใหญ่เบิ่มๆเลยแล้วก็ทัชสกรีนดีนะครับนี่ ใช้ได้นะครับ Apple CarPlay Android Auto บนหน้าจอนี้แล้วก็ที่สำคัญเลยคุณอาจจะเห็นว่าเป็นหน้าจอสีดำนะครับที่มีเงาสะท้อนเนี่ยอาจจะทำให้แบบเอ้ยแสงสะท้อนหน้าจอแบบแดดแยงหรือเปล่าอะไรเงี้ยเท่าที่ลองใช้มาใน Nissan Terra นะครับเรื่องแสงสะท้อนแดดแยงอะไรแบบเนี้ยไม่มีปัญหาจอนี้การันตีให้ได้ว่าไม่โดนแสงแยงแน่นอนเวลาขับขี่นะครับบริเวณนี้นะบุนุ่มนะครับหุ้มหนังมานิดหน่อยเดินตะเข็บมา อ่า ช่องเก็บเอกสารด้านหน้านะครับเป็นแบบ soft แล้วก็ระบบปรับอากาศนะครับจะเป็นแบบสองโซนนะครับเพราะระบบปรับอากาศอัตโนมัติดีไซน์เท่ขึ้นเยอะเลยนะน่าจะให้แบบนี้มาตั้งนานแล้วนะพอร์ต ยู เอส บี ด้านหน้าครับมีทั้ง ยู เอส บี ซี ยู เอส บี เอ สิบสอง โวลต์นะครับปุ่มสำหรับการปรับเนี่ยสวิตช์นะครับปรับขับสองขับสี่อยู่บริเวณนี้อ่า จุดนี้เป็นที่วางโทรศัพท์นะครับยังคงไม่มีระบบ Wireless Charge มาให้หัวเกียร์ดีไซน์คอนโซลกลางตรงนี้เป็นไง สวยขึ้นเยอะนะครับแต่อย่างหนึ่งที่ต้องบอกกันคือด้านข้างของบริเวณคอนโซลกลางเนี่ย เป็นพลาสติก ขึ้นรูปแข็งๆมาเลยนะครับทีนี้เวลาขับไปเนี่ยมันจะกระแทกจนเจ็บหรือเปล่าเนี่ยก็เดี๋ยวไว้ต้องมาลองดูกันนะครับแต่ตอนเคนขับเทอร่าเนี่ยก็รู้สึกว่าไม่ได้มีปัญหาเท่าไหร่เพราะว่าจุดตรงนี้ครับมันไม่ได้อยู่สูงมาชนเข่านะ มันจะอยู่บริเวณน่องที่ของเราเองเป็นนิ่มๆมาแล้วเราเรียกว่าแต่งโรงงานมานิ่มมาเลยนะครับก็พอที่จะวางได้ จะเห็นว่าบริเวณนี้นะครับจะมีสวิตช์สำหรับปุ่ม Diff Lock นะครับ Hill Descent Control และอีกปุ่มหนึ่งเพิ่มขึ้นมานั่นคือตัว ดี พี เอฟ นะครับหรือว่า ระบบไล่เขม่าที่มีใช้ในรถอย่าง Toyota Hilux Revo ที่มีใช้ใน Isuzu D-Max นะครับ Nissan Navara ใช้ในรูปแบบเดียวกันนะ จะมีแค่ทางฝั่ง Mitsubishi กับ Ford Ranger ที่ไม่ต้องมากดไล่เขม่านะครับ แล้วก็ตัวเครื่องยนต์เนี่ยสามารถที่จะจัดการทุกอย่างได้ด้วยตัวเองนะ เป็น Euro ห้า แท้ เรียกว่าอย่างนั้นก็ได้ เป็นเครื่องยนต์ที่ปรับมาสำหรับการใช้งาน Euro ห้า Euro หก แล้วนะครับ ไม่ต้องมาติดระบบกองเขม่าไล่เขม่ากันเพิ่มเติมตรงนี้นะ แล้วก็ที่วางแก้วนะครับ อันนี้ชอบมากใหญ่ขึ้น วางแก้วไซส์ใหญ่แก้วกาแฟได้จริงๆเนี่ยนะครับ ไม่ต้องบางแบบวางเบียดกันจุดนี้ให้มาดีนะครับ แต่ว่านี่เบรกมือ รถกระบะก็ต้องมาพร้อมกับเบรกมือแบบนี้แหละใช่ไหมเบรกมือไฟฟ้ามันไม่คือหรือเปล่า อันนี้คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ อีกจุดหนึ่งที่ต้องบอกกันหลายคนอาจจะยังไม่รู้นะครับ คือกระจกใน Nissan Navara เนี่ยนะครับปกตินะตั้งแต่ตอนเปิดตัวครั้งแรกนะครับที่เป็นโฉมนี้แล้วเนี่ยสามบานหน้าของเขาจะเป็น acoustic glass นะครับสามบานหลังของเขาจะเป็น privacy glass แต่วันนี้ที่เคนเห็นนะครับสามบานหลังของเขาเนี่ยเหมือนจะไม่เป็น privacy glass แล้วนะครับแต่ว่าเขาเคลมว่าบานหน้าของเขาเนี่ยยังคงเป็นในเรื่องของ acoustic glass ที่ช่วยลดเสียงรบกวนอยู่ฟึบไฟส่องสว่างมีไหมมีนะครับครบถ้วนครบคัน ไฟกระจกเหลืองนะครับไฟส่องในตัวรถเป็นสีขาวสว่างแบบนี้มีคนบอกว่าไม่ชอบไฟสีขาวในห้องโดยสารเพราะบางทีขับไปแล้วเมียเปิดมันสว่างแยงตาอันนี้ก็ต้องปรับความเข้าใจกับภรรยากันสักนิดหนึ่งนะฮะนี่ปุ๊บโอ้โหอันนี้ก็เหลือง ใน Pro โฟร์ เอ็กซ์ Pro ทู เอ็กซ์ นะครับก็จะมาพร้อมกับระบบความปลอดภัย สามร้อยหกสิบ Safety Shield ของเขาอย่างเช่นตัวกล้องรอบคันครับที่ดูได้จากหน้าจอกลางขนาด เก้า นิ้วเนี่ยคือกล้องก็ไม่ได้ชัดขึ้นอะไรหรอกแต่ว่าข้อดีอย่างหนึ่งของนิสสันคือกล้องรอบคันเนี่ยการให้มิตินะครับการให้มุมมองเนี่ยคือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยถ้ามันจะชนกระถางแล้วก็คือชนจริงๆอ่ะแหละคือไว้ใจได้เลยนะครับสามารถตรวจจับวัตถุรอบคันครับในช่วงความเร็วไม่เกิน สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงมี Parking Sonar Sensor ที่กันชนด้านหลังมาให้นะครับแล้วก็รวมถึงระบบช่วยเหลือการขับขี่ต่างๆเนี่ยก็จะมีทั้งเบรกฉุกเฉินอัจฉริยะ Blind Spot Warning นะครับ Rear Cross Traffic Alert เทคโนโลยีป้องกันการชนจากจุดอับสายตาอัจฉริยะ Lane Departure Warning Intelligent Lane Intervention แล้วก็เตือนเมื่อผู้ขับขี่เนี่ยเหนื่อยล้าขณะขับขี่นะครับที่สำคัญเลย Nissan Navara ครับให้ถุงลมนิรภัยมาถึง เจ็ด จุดครับด้านหน้าด้านข้างม่านถุงลมและที่เข่าเพื่อความปลอดภัยสูงสุดไม่ว่าจะก่อนเกิดเหตุหรือหลังเกิดเหตุก็ตามครับ ส่วนคันนี้ครับคือ Black Edition นะก็จะมาพร้อมกับชุดแต่งเห็นไหมตัวซุ้มล้อด้านข้างนะครับที่มันจะใหญ่ขึ้นกว่าเดิมเนาะรวมถึงชิ้นการตกแต่งที่เป็นสีดำครับแล้วก็ล้อแม็กจะเป็นรุ่นที่ลวดลายไม่เหมือนคนอื่นเลยขนาด Pro โฟร์ อ่ะเขายังใช้ล้อของตัว Caliber มาทำเป็นสีดำเลยเดี๋ยวพาไปดู Caliber ด้วยแต่ว่า Black Edition คันนี้ครับจะเป็นรุ่นเดียวที่ได้ล้อแม็กดีไซน์แบบนี้ยางก็จะเป็นเน้น on road แหละนะครับ Open Country ของ Toyo นะครับ สองห้าห้าทับหกสิบ อาร์ สิบแปด นะครับการเก็บงานบุด้านในเนี่ยทุกอย่างคือดีเหมือนกันหมดทั้งทุกรุ่นแหละนะครับการเก็บข้างในเนี่ย Navara ดีมาแต่ไหนแต่ไรแล้วมาดูดีไซน์ด้านหน้ากัน กระจังหน้า interlock นะครับยังคงได้สีที่เป็นสีดำด้านแบบนี้อยู่เหมือนกันนะครับแต่ว่าบริเวณเรดาร์ด้านหน้าเนี่ยจะหายไปแล้วก็โลโก้นิสสันบริเวณนี้นะครับจะเป็นโครเมียมแบบนี้แล้วจากก่อนหน้านี้นะ Pro โฟร์ เอ็กซ์ ที่เราพาไปชมกันเขาจะเป็นสีเฉพาะของเขาใช่ไหมครับแต่รุ่นอื่นส่วนใหญ่จะได้เป็นสีโครเมียมแบบนี้แล้วก็ในรุ่นอย่าง Caliber เนี่ยกระจัง interlock ของเขาเนี่ยก็จะเป็นโครเมียมเหมือนกันเดี๋ยวเราพาไปชมกันนะครับชิ้นการตกแต่งนะครับชายกันชนด้านล่างเนี่ยเห็นไหม พอเป็น Black Edition ได้สีดำแบบนี้มานะแต่ว่าคันนี้จะไม่มีในเรื่องของไฟตัดหมอก แอล อี ดี นะครับโคมไฟหน้ายังคงได้เป็น Quad Eye แอล อี ดี อยู่เหมือนเดิมอันนี้คือข้อดีของนิสสันตั้งแต่ Caliber เนี่ยก็ได้ไฟหน้าแบบนี้เลย คันนี้นะครับจะมีสติกเกอร์นะคาดบริเวณฝากระโปรงด้านหน้าแล้วก็ที่กระบะด้านท้ายของเขาเนี่ยก็จะมีสติกเกอร์เฉพาะรุ่น Black Edition เช่นเดียวกันนะผมชอบตรงที่ตรงนี้ที่มันปูดออกมามันทำให้มันดูใหญ่ขึ้นเพราะปกติ Navara เนี่ยถ้าเทียบกับกระบะรุ่นอื่นๆนะครับในกลุ่มของเขาอ่ะเขาจะดูเป็นกระบะที่ไซส์เล็กแม้กระทั่งว่าเนี่ยคือตัวยกสูงนะ ยังดูเตี้ยกว่ากระบะตัวเตี้ยบางรุ่นของคู่แข่งอีกนะเนี่ยดีไซน์ประมาณนี้นะครับของตัว Black Edition อาจจะไม่ค่อยเห็นชิ้นสีดำนะเพราะว่ารถเขาสีดำมาอยู่แล้วแต่ว่าทุกรุ่นที่ Ken บอกไปนะครับเพิ่มมา หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทคุณได้ดีไซน์ภายในของเขาเหมือนกันทั้งหมดนะครับเพียงแต่ Black Edition เนี่ยจะต่างกับ Pro โฟร์ เอ็กซ์ Pro ทู เอ็กซ์ คือตัวเนี่ยครับเบาะนั่งของเขาจะเป็นเบาะผ้านะแล้วก็บริเวณพรมของเขาเนี่ยจะเป็นพรม Navara ไม่ใช่พรมที่เป็นแบบ Pro โฟร์ เอ็กซ์ Pro ทู เอ็กซ์ แบบใน Pro Series ครับ คันที่เราพาชมเมื่อสักครู่นะครับจะเป็น Double Cab Caliber รุ่น E นะครับ Black Edition เนี่ย เก้าแสนสี่หมื่นสี่พัน บาทนะครับก็จะเพิ่มมา หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับนอกจากนี้ครับในรุ่น สี่ ประตูหรือว่า Double Cab เนี่ยยังมี Caliber E นะครับที่ไม่ใช่ Black Edition เก้าแสนเก้าพัน บาทนะครับและ Caliber E ที่เป็นรุ่นเกียร์แมนนวลนะครับหก สปีด แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทด้วยครับ สีแดงสวยคันนี้ครับคือ Pro ทู เอ็กซ์ เนาะราคาของเขา หนึ่งล้านสี่หมื่นห้าพัน บาท ก็จะเป็นระบบขับเคลื่อนสองล้อ ที่เราพาชมคันแรกจะเป็น Pro โฟร์ เอ็กซ์ ใช่ไหมคันนั้นจะขับเคลื่อนสี่ล้อ และอีกหนึ่งความต่างนะครับที่คุณอาจจะมองไม่เห็นก็คือตัวกระจก Acoustic Glass ที่ Ken บอกตอนรีวิว Pro โฟร์ เอ็กซ์ เนี่ย Acoustic Glass ใน Pro โฟร์ เอ็กซ์ อ่ะเขาจะเป็นสามบานนะครับแต่ในรุ่นอื่นๆนะไม่ว่าจะเป็น Double Cab เมื่อกี้นะครับที่เป็น Black Edition หรือในคันนี้ก็ตาม Pro ทู เอ็กซ์ เนี่ยเขาจะ Acoustic Glass แค่บานหน้าบานนี้เท่านั้น แล้วอีกจุดหนึ่งที่ต้องบอกกันนะครับเมื่อกี้ได้รับคำ confirm มาแล้วว่า ตอนเปิดตัวครั้งแรกเนี่ย Navara เขาให้ Acoustic Glass สามบานหน้าใช่ป่ะแล้วเขาให้ Privacy Glass สามบานหลังเนี่ยตอนนี้ครับอย่างที่ Ken บอกไปเมื่อสักครู่ตอนที่รีวิว Pro โฟร์ เอ็กซ์ แล้วว่า Acoustic Glass สามบานหลังโดนเอาออกแล้วเพราะอะไรเพราะว่าในประเทศไทยเนี่ยนะครับส่วนใหญ่เนี่ยเราไม่ได้แบบใช้รถอย่างนี้อยู่แล้วเรารับรถไปเราต้องติดฟิล์มกันแดดนะครับเพราะกระจกเดิมมันเอาไม่อยู่ต่อให้เป็น privacy glass ก็เอาความร้อนของแดดไม่อยู่ฉะนั้นเนี่ยเป็นแบบนี้ให้มาให้นะครับแล้วก็ไปติดฟิล์มใช้กันตามสะดวกครับ ทั้งสามรุ่นที่เราพาชมมานะครับจะเป็นรุ่นที่เป็น สองจุดสาม ลิตรเทอร์โบคู่ twin turbo นะครับหนึ่งร้อยเก้าสิบแรงม้า สี่ร้ ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร เกียร์อัตโนมัติเป็นแบบ เจ็ด สปีดด้วยกัน แต่ว่าเขาไม่ได้มีตัวเลือกเดียวนะ เขาก็ยังมี สองจุดสาม เทอร์โบเดี่ยวที่ใช้ร่วมกับเกียร์แมนนวล หก สปีดด้วย เรามีคลิปนะครับที่พาไปลองขับตัวเกียร์แมนนวล หก สปีดในรุ่นหัวเดี่ยวด้วยนะ แต่ว่า หนึ่ง สอง สาม ในรุ่นหัวเดี่ยวเนี่ยนะครับการปรับเปลี่ยน minor change ครั้งนี้เขาไม่ได้เปลี่ยนภายในด้วย อีกรุ่นหนึ่งที่จะพาไปดูกันครับ Caliber คันนู้นที่จะเป็นเกียร์แมนนวลก็จะเป็นเครื่องยนต์ที่เป็น mid power ครับ ดูเครื่องกันก่อนเลยครับ คันนี้ King Cab นะเออร้อยหกสิบ แรงม้านะครับ สี่ร้อยสาม นิวตันเมตร เกียร์แมนนวล หก สปีด เดี๋ยวพาไปดูภายในกันนะเป็นเทอร์โบเดี่ยวนะ เทอร์โบคู่จะเฉพาะตัวที่เป็นเกียร์อัตโนมัติ เจ็ด สปีดนะครับ คันนี้เป็นเกียร์แมนนวล หก สปีดนะครับ และอย่างที่คุณผู้ชมเห็นคันนี้จะเป็น King Cab ที่มาพร้อมกับกระจังหน้า interlock โครเมียมแบบนี้ โลโก้นิสสันที่เป็นโครเมียมนะครับ แล้วก็ชายกันชนของเขาเนี่ยก็จะเป็นสีเทาแบบนี้เช่นเดียวกันนะครับ คันนี้จะได้ในส่วนของไฟหน้าเนี่ยที่เป็นโปรเจคเตอร์นะ เพราะเป็นตัวร่างนะครับ เป็นตัวเริ่มเลย แต่เขาก็จะมีตัว King Cab Caliber รุ่น E เนี่ยที่เราเคยรีวิวไปแล้ว หลายต่อหลายครั้งนะครับ นับว่าเป็นรถกระบะแคปที่คุ้มมาก เพราะว่าในราคาเท่านั้นน่ะถูกกว่าคู่แข่งด้วย คุณได้เครื่องยนต์ สองจุดสาม ลิตร เทอร์โบคู่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้า สี่ร้อยสาม นิวตันเมตร เกียร์อัตโนมัติ เจ็ด สปีด คุณได้กล้องรอบคัน คุณได้ blind spot นะครับ เป็นรถกระบะในกลุ่มแคปเนี่ยที่มีเรื่องของระบบ safety ระบบความปลอดภัย ไฟน่งไฟหน้าต่างๆ ให้มาที่ดีมากๆ ในยุคเมื่อก่อนด้วยนะที่ไม่ว่าจะ Z Edition นะครับ ไม่ว่าจะ X Series นะครับ ก็จะมีแค่เครื่องยนต์เล็กของเขา สองจุดสี่ ลิตรนะครับ หนึ่งจุดเก้า ลิตร แล้วก็ไฟหน้าเนี่ยยังเป็นฮาโลเจนด้วยซ้ำ ตั้งแต่ตอนนั้นเนี่ย nissan navara เนี่ยเขาให้ตัว King Cab ของเขานะครับ ที่เป็นรถแคปของเขาเนี่ยไฟหน้ามาแล้วโปรเจคเตอร์ Quad Eye แอล อี ดี มีกล้องรอบคันนะครับ มี Blind Spot Monitoring มีไฟหน้าที่แบบสว่างกว้างไกลมากๆ เดี๋ยวเราพาไปดูด้านในกันครับ เพราะว่ารุ่นนี้นะถึงไฟหน้าจะเป็นแบบนี้ฮาโลเจน แต่ข้างในปรับเปลี่ยนดีไซน์เหมือนกับตัวบนๆเลยครับ คันนี้จะเป็น King Cab รุ่น E นะครับปึ๊บประตูจะเปิดแบบนี้นะ เบาะเป็นเบาะผ้าครับเหมือนกับในตัว Black Series ที่เราพาไปชมเมื่อสักครู่เลย แต่ถึงอย่างไรก็ตามนะครับ เบาะผ้าเกียร์แมนนวลหก สปีดก็ตาม คุณได้การปรับดีไซน์นะครับ คอนโซลตรงกลาง แผงแดชบอร์ดดีไซน์ด้านหน้าทั้งหมดเนี่ย เป็นแบบในรุ่นท็อปเลย เนี่ยหน้าจอเรือนไมล์เหมือนกับ Pro โฟร์ เอ็กซ์ Pro ทู เอ็กซ์ เลยนะครับ เพียงแต่พวงมาลัยของเขาก็จะเป็นยูริเทนเนาะแล้วก็ตัดในเรื่องของหน้าจอกลางที่เป็นหน้าจอทัชสกรีนขนาด เก้า นิ้ว Apple CarPlay Android Auto แล้วก็ระบบปรับอากาศตรงนี้นะครับ ที่เป็นหน้าจอดิจิตอลเนี่ย เปลี่ยนออกไปทั้งหมด แต่ toggle หมุนแบบนี้ยังมีอยู่นะ วัสดุดีใช้ได้เลยนะครับ ที่วางโทรศัพท์มีเหมือนเดิม มี ยู เอส บี เอ มาให้แค่พอร์ตเดียวนะครับ เกียร์แมนนวลแบบนี้นะ แต่คุณผู้ชมครับ หน้าตาอาจจะดูแบบไม่มีจอล้ำๆจอกลางของเขา กระจกหลังครับผม ตัดแสงอัตโนมัตินะ แล้วก็ม่านบังแดดเนี่ยมีครบทั้งสองตำแหน่งนะครับ พร้อมกับไฟส่องสว่างที่ฝั่งนี้ด้วยไฟในรถเหมือนกับ Pro โฟร์ เอ็กซ์ ทุกประการเลย ตรงกลางเหลืองด้านหน้าเป็นสีขาวนะฮะ นี่คือ King Cab รุ่น E นะครับ ก็จะรองลงมาจากตัว Caliber นะ Caliber ก็จะออปชันต่างๆ full กว่านี้ไปดูย้อนหลังกันได้ ก็จะต่างกันแค่ดีไซน์ตรงนี้แหละครับ มาดูราคากัน Nissan Navara King Cab นะครับ ก็จะมีการปรับราคาเพิ่มขึ้นมา หนึ่งหมื่น บาทนะครับ เริ่มที่รุ่น เอส แอล ครับ เกียร์ manual หก สปีด หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท คันนี้รุ่น E นะครับ เกียร์ manual หก สปีด หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ สำหรับ King Cab Caliber รุ่น E เกียร์ manual หก สปีดนะครับ เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาท King Cab Caliber รุ่น E เกียร์อัตโนมัติ เจ็ด สปีด แปดแสนสองหมื่นห้าพัน บาท King Cab Caliber รุ่น E เกียร์อัตโนมัติ เจ็ด สปีด Black Edition แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ ยังมีอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับ นั่นคือ Single Cab นะ จะมีรุ่น เอส แอล เกียร์ manual หก สปีดนะครับ หกแสนห้าหมื่น บาท แล้วก็ Single Cab ที่เป็น เอส แอล ขับ สี่ เกียร์ manual หก สปีด หกแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ตัว Single Cab ที่เป็นขับ สี่ เนี่ย เรามีรีวิวในช่องด้วยนะ เพราะว่า Single Cab นะครับ ต้องบอกว่าเป็นรุ่นย่อยเดียวที่ไม่ได้มีการปรับดีไซน์ภายในต่างๆ เหมือนกับทุกรุ่นที่เราพาคุณผู้ชมไล่เรียงมาตั้งแต่ Pro โฟร์ เอ็กซ์ นะครับ Pro ทู เอ็กซ์ Double Cab ที่เป็นตัว Black Edition แล้วก็ King Cab ที่เป็นในรุ่น E เกียร์ Manual หก Speed ด้วย ทั้งหมดนี้นะครับ สรุปกันอีกทีเลยแล้วกันว่าเปลี่ยนอะไรบ้าง ภายนอกนะครับ ได้เสาอากาศ shark fin antenna ใหม่ ภายในนะครับ ยกดีไซน์คอนโซลแดชบอร์ดหน้าจอเรือนใหม่ หน้าจอกลางมาจาก Nissan Terra ใหม่สักทีในเรื่องของภายในที่หลายคนรอมานานนะครับ Pro Series นะครับ ปรับราคาเพิ่ม หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท รุ่นย่อยอื่นๆ ปรับราคาเพิ่มขึ้น หนึ่งหมื่น บาท จริงๆกอมาดูตอนท้ายเนี่ยจบครบหมดแล้วนะครับ ว่ามีการปรับเปลี่ยนอะไรใน Nissan Navara Model Year สองพันยี่สิบสี่ การ Minor Change ในครั้งนี้บ้าง Nissan Navara เนาะโดดเด่นด้วยเรื่องของเครื่องยนต์และเกียร์อัตโนมัติ เจ็ด สปีดของเขาที่มีพละกำลังที่ดีมากๆ ตัวรถอาจจะดูเล็กนะครับ แต่นั่งภายในเนี่ยผมว่าก็ไม่ได้เล็กมากมายอะไร เป็นรถที่ให้เรื่องของระบบ safety ระบบความปลอดภัยเนี่ยเยอะกว่าคู่แข่งมาแต่ไหนแต่ไร แต่ทุกวันนี้คู่แข่งนะครับ โดยเฉพาะแบรนด์ตัวเลือกอย่าง Ford เนี่ยเขาก็มีการอัปเกรดใหม่ที่หรูหราอลังการล้ำสมัยมากยิ่งขึ้นด้วยทำให้ Navara วันนี้ครับ อย่างน้อยปรับดีไซน์ภายในมาแล้วให้มันดูทันสมัยมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ คุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรในการปรับเปลี่ยนและเพิ่มราคาในครั้งนี้ Privacy Card ที่หายไปอีก กับราคาที่เพิ่มขึ้น หนึ่งหมื่น บาท หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท คอมเมนต์ความคิดเห็นของคุณผู้ชมเอาไว้ได้ที่ด้านล่างนะครับ แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกัน และพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ